โครงการชำระดีมีคืน ปี 2565 เพื่อช่วยเหลือลูกค้า และบรรเทาภาระทางการเงินแก่ลูกค้าที่มีประวัติการชำระหนี้ดี ผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการ เกษตรกร บุคคล กลุ่มวิสาหกิจ นิติบุคคล กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง กลุ่มเกษตรกรและสหกรณ์ อัตราการคืนดอกเบี้ย เกษตรกรบุคคล ร้อยละ 20 ของดอกเบี้ยที่ชำระจริง แต่ไม่เกิน 1,000 บาทต่อราย กลุ่มวิสาหกิจ นิติบุคคล กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ร้อยละ 10 ของดอกเบี้ยที่ชำระจริง สะสมไม่เกิน 3,000 บาทต่อราย กลุ่มเกษตรกรและสหกรณ์ ร้อยละ 10 ของดอกเบี้ยที่ชำระจริง สะสมไม่เกิน 10,000 บาทต่อราย วิธีคืนดอกเบี้ย โอนเข้าบัญชีเงินฝากของลูกค้า ระยะเวลาโครงการ ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2565 ถึง 31 มีนาคม 2566 หรือเมื่อเต็มวงเงิน 2,000 ล้านบาท ก่อนวันสิ้นสุดโครงการ เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ธ.ก.ส. ทุกสาขา ของขวัญชิ้นต่อไป โครงการลดดอกเบี้ยแก้หนี้ภาคครัวเรือน ปีบัญชี 2565 วัตถุประสงค์เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระหนี้ให้กับลูกค้าผ่านการลดดอกเบี้ย คุณสมบัติ เป็นเกษตรกร บุคคล กลุ่มบุคคล กลุ่มเกษตรกร สหกรณ์ นิติบุคคล กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ที่มีหนี้ค้างชำระเกิน 3 เดือนหรือ 90 วัน มาตรการและรายละเอียด เมื่อชำระต้นเงินหรือดอกเบี้ยเงินกู้ ธ.ก.ส. ลดอัตราดอกเบี้ยให้ รายละเอียดการชำระหนี้และประเภทลูกค้า ชำระหนี้เสร็จสิ้นทุกสัญญา ประเภทลูกค้าเป็นเกษตรกรบุคคล กลุ่มบุคคล กลุ่มเกษตรกร สหกรณ์ นิติบุคคล กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ลดให้ไม่เกินร้อยละ 50 ของดอกเบี้ยค้างทั้งหมดในบัญชี ณ วันที่ชำระ ชำระดอกเบี้ยได้ทั้งหมด 30% ของดอกเบี้ยที่ชำระให้กับเกษตรกรและบุคคล ชำระดอกเบี้ยได้บางส่วนให้เกษตรกรและบุคคล ชำระดอกเบี้ยได้บางส่วนหรือทั้งหมด ลดดอกเบี้ย 10% ของดอกเบี้ยที่ค้างชำระให้กลุ่มบุคคล กลุ่มเกษตรกร สหกรณ์ นิติบุคคล กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง วิธีการคืนดอกเบี้ย ธนาคารจะนำดอกเบี้ยที่คืนให้มาตัดชำระต้นเงินสัญญาที่รับชำระหนี้ กรณีไม่มีหนี้คงเหลือจะโอนเข้าบัญชีเงินฝากของลูกค้าต่อไป ระยะเวลาตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มีนาคม 2566 ของขวัญชิ้นที่ 3 มาตรการช่วยเหลือเกษตรกรลูกค้าผู้ประสบภัยธรรมชาติหรือภัยพิบัติ สำหรับเกษตรกรลูกค้า ธ.ก.ส. ที่ประสบอุทกภัย ในเขตประกาศพื้นที่ประสบภัยของผู้ว่าราชการจังหวัด โครงการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน ปี 2565 ถึง 2566 เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายไม่เกินรายละ 50,000 บาท ระยะเวลาการขอสินเชื่อตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มีนาคม 2566 อัตราดอกเบี้ยเดือนที่ 1 ถึง 6 ร้อยละ 0 ต่อปี เดือนที่ 7 เป็นต้นไป MRR ปัจจุบัน MRR -6.5 MRR เท่ากับร้อยละ 6.5 ชำระหนี้คืนเสร็จสิ้นไม่เกิน 3 ปีนับแต่วันกู้ รายเดือน รายไตรมาส ราย 6 เดือน รายปี ตามที่มาแห่งรายได้ และความสามารถในการชำระหนี้ หลักประกัน หลักประกันใช้หลักประกันหนี้เงินกู้ตามข้อบังคับและวิธีปฏิบัติปกติของธ.ก.ส.เป็นลำดับแรก จำนองที่ดินหรือที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างที่อยู่อาศัยได้ไม่เกินร้อยละ 95 ของวงเงินจดทะเบียนจำนอง บุคคลรับรองรับผิดอย่างร่วมกัน ใช้บุคคลตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปค้ำประกัน ให้กู้ได้ไม่เกิน 50,000 บาท แยกต่างหากจากวงเงินค้ำประกันหลักเกณฑ์ปกติ และให้ใช้กรณีพิเศษเฉพาะโครงการนี้ โครงการสินเชื่อฟื้นฟูและพัฒนาคุณภาพชีวิต เพื่อเป็นค่าลงทุนไม่เกินรายละ 500,000 บาท ระยะเวลาขอสินเชื่อตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อัตราดอกเบี้ย MRR -2 MRR เท่ากับ 6.50 ระยะเวลาชำระหนี้คืนเสร็จสิ้นไม่เกิน 15 ปีนับแต่วันกู้ เป็นรายเดือน รายไตรมาส ราย 6 เดือน รายปี ตามที่มาแห่งรายได้และความสามารถในการชำระหนี้ หลักประกันเงินกู้ใช้หลักประกันเงินกู้ตามข้อบังคับและวิธีปฏิบัติปกติของธ.ก.ส.เป็นลำดับแรก จำนองที่ดินหรือที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างที่เป็นที่อยู่อาศัยให้กู้ได้ไม่เกินร้อยละ 95 ของวงเงินจดทะเบียนจำนอง หรือใช้หลักประกันบุคคลค้ำประกันตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปค้ำประกัน ให้กู้ได้ไม่เกินรายละ 200,000 บาท แยกต่างหากจากวงเงินค้ำประกันตามเกณฑ์ปกติของธนาคาร สินเชื่อสนับสนุนการลงทุนของผู้ประกอบธุรกิจเป็นของขวัญชิ้นที่ 4 ตามมาตรการสนับสนุนการให้สินเชื่อแก่ผู้ประกอบธุรกิจสำหรับลูกค้าเกษตรกรบุคคล ผู้ประกอบการนิติบุคคล กลุ่มบุคคล กลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน สหกรณ์ภาคการเกษตร และสหกรณ์นอกภาคการเกษตร สหกรณ์ร้านค้า สหกรณ์บริการที่ประกอบธุรกิจพาณิชยกรรม อุตสาหกรรมและบริการ เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบธุรกิจในการปรับปรุงพัฒนาเสริมศักยภาพธุรกิจ และส่งเสริมความสามารถในการแข่งขัน คุณสมบัติเป็นลูกค้าเกษตรกรบุคคลผู้ประกอบการนิติบุคคล กลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน สหกรณ์ภาคการเกษตร และสหกรณ์นอกภาคการเกษตร สหกรณ์ร้านค้า สหกรณ์บริการ ที่ประกอบธุรกิจพาณิชยกรรม อุตสาหกรรม และบริการ เป็นผู้ประกอบธุรกิจท่องเที่ยว เชิงชุมชน และธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวเชิงชุมชน ธุรกิจโฮมสเตย์ ธุรกิจรีสอร์ท ธุรกิจขนส่ง ธุรกิจร้านอาหาร ธุรกิจนำเที่ยว หรือผู้ประกอบการที่ดำเนินธุรกิจพลังงานหมุนเวียน หรือพลังงานทางเลือก 3เป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลที่จดทะเบียนในประเทศไทย ที่มีสถานประกอบการและประกอบธุรกิจในประเทศไทย 4เป็นลูกค้าที่มีวงเงินสินเชื่อธุรกิจไม่เกิน500ล้านบาทณวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 ต้องไปเป็นหนี้ NPL ณวันที่ 31 ธันวาคม 2562 หรือลูกค้าใหม่ที่ไม่มีวงเงินสินเชื่อธุรกิจกับสถาบันการเงินทุกแห่งณวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 ทั้งนี้ไม่รวมถึงวงเงินสินเชื่อเพื่อการอุปโภคบริโภค 5. ไม่เป็นบริษัทที่มีหลักทรัพย์จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเซ็ตยกเว้นบริษัทที่มีหลักทรัพย์จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MIA MAI MAI วงเงินสินเชื่อกำหนดวงเงินกู้รายต่อรายไม่เกิน150ล้านบาท ให้นับรวมวงเงินซอฟต์โลนธปท.สินเชื่อฟื้นฟูและสินเชื่อเพื่อการปรับตัว อายุสัญญาไม่เกิน 8 ปี อัตราดอกเบี้ยปีที่ 1 ถึง 2 อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 2 ต่อปี รัฐบาลรับภาระจ่ายดอกเบี้ยแทนผู้กู้ในช่วง 6 เดือนแรก ปีที่ 3 ถึง 5 อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 4.875 ต่อปี หรือร้อยละ 6.50 ต่อปี ตามประเภทลูกค้า ปีที่ 6 ถึง 8 อัตราดอกเบี้ย MLR หรือ MRR ตามประเภทลูกค้า หลักประกันที่ดินหรือที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง หรือเครื่องจักรจำนองหรือเงินฝาก บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมบสย.ค่าธรรมเนียมธนาคารผ่อนปรนยกเว้นการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมการให้สินเชื่อตามที่กำหนด มีค่าธรรมเนียมการค้ำประกันสินเชื่อบสย. 1.75% ต่อปี โดยรัฐบาลสนับสนุนจ่ายแทนลูกหนี้ 3.5% ตลอดอายุการค้ำประกัน